เรียบร้อย เข้าหัว อือหือ เรียบร้อยทะลุ ยิงปลาหัวตลอด อืม เล็งแต่หัวนะครับ ยิงปลาเล็งหัวตลอด ผลงานวันนี้นะครับ นี่ครับ มีแต่ไซส์ไทยงั้นเลยนะฮะ ก็ครึ่งกระสอบอะ กำลังว่ายมากันนะครับ เป็นข้อ อือหือตัวนี้แรงดีมาก ใหญ่ หมุดน้ำมาขาวๆจัดซะอือหืออ้วนตึบ ทะลุ อืม ทะลุเลยนะครับ กำลังมุดน้ำลงไปเลยกำลังวิ่งมุดน้ำยิงสวนไปเลยอืม ล่องอยู่ใต้น้ำอีกแล้ว ล่องอยู่ใต้น้ำ ไอ้สวยๆนะวันนี้ปลา อืม เรียบร้อย บานแย่ อืมสวย สวยเลย ตัวบึ้บเลย นี่ครับ ตัวใหญ่บับเลย ใต้น้ำนะ มุดน้ำมาแล้วเต็มข้อ ดึงมาก่อน อยากเยอะ น้ำมาแล้วโอ้ติดแล้ว ติดแล้วม้วนเลย อืมอืม อืมขึ้นนะ ขึ้นนะ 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 อึ๊บอืมใสสวย ลอยมานี่ กลางคอ สัตว์